อะไรวะ กัดหรืออะไรวะ โดนหนีมั้งกูว่า โดนครับ ไปแก้คันก็เต็มเงี้ยงเลยครับ อ้วนตับเลยครับ ติดขอเดียวนะครับข้างๆแต่แก้คันสีดำครับนี่ครับ กัดซะดังเลยครับ กับปลาช่อนก็ ไซส์สวยเลยนะครับเนี่ยครับ ตั้งใจที่จะกัดเลยครับบอบเลย โอเคครับแต่แก้คันสีดำนะครับ สุดยอดครับ